สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวหอยนะครับ อันนี้เขาเรียกหอยโข่งทะเล อันนี้เขาก็เรียกหอยสังนะครับ เนี่ย หอยสังใหญ่ มันมีเขี้ยวตรงนี้ด้วย นี่ก็เหมือนกันนะครับ มันเป็นหอยปากแท่ง อันนี้หอยตาวัวนะครับ เนี่ยมันมีปากมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยเข้าไปในนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นหอย อย่างเงี้ย มันมีเยอะอยู่ เนี่ย ครับ
เอามาโชว์หน่อย ไหน โอเค
เนี่ย เป็นไงมีเยอะไหม อันนี้น่าจะเป็น อันดับหอยเป๋าฮื้อนะครับเนี่ย มันเป็นแบบนี้ค่ะเป๋าฮื้อ มันเป็นตัวกลมๆแกะเนื้อง่ายๆ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราอ่ะเอา วิธีเอาก็ขุดอยู่ได้นะคะหอยอย่างเงี้ย ขุดมันก็ เราก็จะเห็น แล้วก็เอาขึ้นมามันก็มีเนื้ออยู่ตรงนี้ เป็นหอยที่เก็บง่ายที่สุด แล้วราคาแพงที่สุด มันมาจากทะเล หอยสังพวกนี้มาจากทะเลแต่ว่าอันนี้มาจากนา
อยู่ก็ พูดหากิน
มันมีอย่างนี้ อันดับแรกหอยเต้าปูน มันมีพิษร้ายแรงกว่างูเห่า ดี ถ้าใครจับนี่อาจจะไปนอนโรงพยาบาล30 ล้านนาทีก็ได้ นี่ไง เนี่ยมีอยู่เยอะเลย แต่แรกมันเหมือนหอยเจดีย์อันเนี้ยเหมือนหอยเจดีย์
เอายา มากองไว้นี่ กินยานะ
สาม
ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ
ขอบ สาม
จับปลา
ขอบคุณครับ